โอเคค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะคะในส่วนของกราฟทองคำกันสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ มาดูทิศทางกันนะคะ ว่าทองคำเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในการ บอก pattern นะคะในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นก่อน Nonfarm นะคะ วันนี้ก็วันพุธเนาะอ่ะนะคะ มาดูกันนะคะ ก็ส่วนแรกเลยนะคะ อยากพาดู week ก่อนเลย week เนี่ยสิ่งที่เขากำลังวิ่งอยู่เราไม่ดูแท่งปัจจุบันเนาะเราดูแท่งก่อนหน้านะคะ แท่งก่อนหน้าเนี่ยเขามีการจบ week แบบ ค่อนข้างโอเคนะคะ ในการส่งแรงขึ้นต่อเนาะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาจุดที่ buy กันว่าแบบ buy จุดไหนที่เป็นโซนที่ดีนะคะแล้ว buy จุดไหนที่เป็นโซนที่ค่อนข้าง แข็งแรงนะคะในการเข้าออเดอร์เนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ week ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย week มีการวิ่งที่ยังไม่จบเนี่ยก็มีโอกาสเก็บไส้แล้วก็เด้งขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น week เนาะอีกส่วนหนึ่งนะคะที่อยากให้สังเกตคือถ้าเขาไม่ทำพฤติกรรมคือในขณะที่เวลาเขาขึ้นแล้วเนี่ยส่งแรงขึ้นแล้วเราไปหา supply แล้วแบบไม่ทำพฤติกรรมของการบ่งบอกว่าวันนี้ฉันจะกลับตัวลงเนี่ยมีโอกาสนะคะมีโอกาสส่งแรง high สูงกว่า high เดิมนะคะ แนวนี้ก็จะเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าเป็นแนว ทำหมันไปเลยนะคะ ไม่ได้เป็นแนวที่มันอาจจะมาถึงเนาะอะไรอย่างนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยจุดนี้ก็ต้องรอดูว่าณจุดที่เจอ supply นะคะเขาจะมีโอกาสในการทำทรงลงไหมนะคะ แต่ถ้าไม่ลงนะคะ ไม้ buy ที่เราจะ buy ขึ้นไปเนี่ยก็เก็บกันยาวๆได้เลยนะคะแต่ว่ากั้นหน้าทุนเอาไว้เนาะเผื่อแบบเวลามันกระชากอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถ MM ในส่วนตรงไม้ที่เราออกไปได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายภาพรวมของการเทรดก่อนเนาะซึ่งการบริหารพอร์ตเนี่ยอันนี้แยกไปอีกส่วนหนึ่งนะคะ ในการเตรียมแผนเนาะอ่ะทีนี้นะคะ มาดูกันในส่วนของการมาใช้งานเนี่ยได้ใช้ไปแล้วนะคะ ก็คือ 61.8 ที่มีการย่อตัวลงมานะคะ ของ time frame ใหญ่ณทรงตรงนี้ก็ยังคงบ่งบอกว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะ ยังไม่ได้ทำลายโซนเทรนนะคะ ดังนั้นเนี่ยณจุดนี้ที่ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นคือยก low ยก high นะคะ เป็นนัยยะอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นนัยยะอยู่ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่านะคะ ต้องบอกเลยว่าณโซนทุกๆโซนเนี่ยก็ ยังคงบ่งบอกว่าเทรนยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ ในโซนนี้ แต่ภาพรวมใหญ่ของเขาเนี่ยเขาเป็น sideway อยู่นะคะเขาเป็น sideway ดังนั้น sideway นี้จะทำลาย high ได้หรือไม่นะคะ ก็ high ก็อยู่ตรงนี้นะโซน high นะคะ โซนที่แบบเป็นโซนเทรนนะคะ ถ้าทะลุได้นะคะ ก็จุดนี้นะคะ จะกลายเป็นจุด breakout อ่ะไอวาดภาพใหญ่ก่อนนะถ้าทะลุได้นะคะ ก็จะเป็นจุด breakout เริ่มเป็นนัยยะในการมองได้สองทางนะคะ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้ขึ้นมาในโซน supply แล้วเกิดพฤติกรรมอาจจะเป็นการแสดงการกลับตัวเนาะอันนี้ก็อาจจะลงมาที่รับ week ได้นะคะ ซึ่งทรงกราฟณ ตอนที่เกิดขึ้นเนี่ย อันเนี้ยรอจังหวะนั้นนะคะ พอมันมีการ confirm อันนั้นเดี๋ยวค่อย ว่ากันตอนเข้าออเดอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงที่เกิดขึ้นได้เนาะในสิ่งที่จะวิ่งนะคะของพี่ทองอ่ะทีนี้นะคะย่อย time frame เล็กกันไปสักนิดนึงนะคะ เพราะด้วย pattern ใหญ่ต้องคุม pattern เล็กอยู่แล้วนะคะ ถึงให้ pattern เล็กเนี่ยมีการแสดงบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นนัยยะของ pattern ใหญ่ที่ชี้ชัดว่าวันนี้ฉันจะลงนะคะ ก็ต้องยอมเขาเนาะเพราะว่าเขาเป็น time frame ใหญ่นะคะ แล้วก็มันเป็น time frame ที่ควบคุม คุมครอบลงไปนะคะ ใน time frame เล็ก ๆ อยู่แล้วนะคะ ไปดูที่ day กัน อันนี้คือวิเคราะห์ก่อนนะ ยังไม่ได้มีแผนการเข้าออเดอร์นะคะDay นะคะ สิ่งที่เรามองเห็นเลยนะคะ โซนนี้เนี่ยที่เขามาใช้งานที่ตีไว้เมื่อกี้ 61.8 อันนี้ใช้ไปแล้วนะ เคลียร์ไปแล้วนะคะ ส่วนนี้คือต้านเนาะ ตีไว้ก่อนนะคะ ต้านต้านตีไว้ก่อน ณ จังหวะที่มีการลงมานะคะ pattern เขาเนี่ยใน time frame เล็กๆ time frame day ก็ยังคงเป็น time frame ที่ยังคงรับเทรนอยู่นะคะ ยังคงรับเทรนอยู่ในการวิ่งนะคะ ซึ่งไอ้ที่มันลงมาข้างล่างเนี่ย มันเป็นการวิ่งขึ้นอย่างนี้ แล้วก็สร้าง swing low นะคะ มาพักตัวพูดง่ายๆนะคะ สร้าง swing low แล้วก็มาใช้ demand นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเหมือนไต่ไต่แบบกำลังสร้าง swing high ใหม่นะคะ ถ้า swing high ใหม่นะคะ สร้างรูปแบบของการไม่เกิดพฤติกรรมการกลับตัวนะคะ ณ จุดนี้นะคะ ก็อาจจะย่อมา test อีกรอบหนึ่งแล้วก็อาจจะขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็ต้องรอดูทรงนะคะ ว่าแบบณจุดตรงนี้นะคะ จะเกิดเป็น pattern อะไรให้เรามองเห็นนะคะ ถ้าเขาไม่ได้เกิดเป็นจุดกลับตัวเนาะ อันนี้ก็มองน่าจะมองขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะณจุดทุกจุดเนี่ยก็ต้องมีโซนที่เรายอมแพ้ได้ชัดเจนเนาะ เราจะได้ควบคุมออเดอร์ของเราได้นะคะอ่ะทีนี้นะคะมาดูเลยนะคะว่า ทรงปัจจุบันนะคะนี่ขอออกเพราะว่าเอามาตีปัจจุบันดีกว่านะคะณปัจจุบันเลยนะคะ ทรงของเขาเนี่ยใน time frame ณตอนนี้วิ่งอยู่เป็นอะไร time frame ใหญ่ก็คือส่งแรงขึ้นถูกไหม แล้วทีนี้ใน time frame เล็กนะคะ คือ day ลงมานะคะ ก็มีการส่งแรงเป็น head and shoulder นะคะ เริ่มทำไหล่เป็น head and shoulder เนาะ อันนี้ก็เป็นนัยยะได้เลยว่ามีโอกาสที่จะผลักดันราคาขึ้นนะคะ ไปหา supply ด้านบนมากกว่าที่จะผลักดันราคาลงในจุดนี้นะคะ มากกว่าเนาะ เพราะว่าณจุดนี้เนี่ยสิ่งที่เขากำลังทำทรงภาพใหญ่คลุมเนี่ยมันก็ค่อนข้างสนับสนุนไปกับเศรษฐกิจของโลกด้วยนะคะ ที่แบบเกิดความผันผวนทั้งสงครามก็ดี แล้วก็ในเรื่องของเงินเฟ้อก็ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่มันกำลังเสริมทับกันนะคะ ทั้งแบบเศรษฐกิจและเทคนิคดังนั้นคือณตอนนี้นะคะ การมองขึ้นเนี่ยก็ค่อนข้างได้เปรียบกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ค่อนข้างเยอะเลย แต่ทีนี้ณจุดขึ้นเนี่ยเราจะ buy จุดไหนนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาดู ด้วยโซนนะคะของเทคนิคนะคะ จุดแรกก่อนไป Fibo นะอยากให้ดูตรงนี้นะคะให้ดูตรงนี้คือแนวรับเนี่ยแนวต้านก่อนแนวต้านเนี่ยเขาอยู่โซนนี้อยู่แล้วนะคะอยู่โซนนี้ ที่สร้างแนวได้ไว้แบบชัดมากๆนะคะ ต่อไปนะคะก็มาดูโซนแนวรับที่สร้างไว้ชัดเลยก็คือโซนนี้นะคะแนวรับ จริงๆแล้วมันต้องตีทั้งไส้ทั้งเนื้อนะ นะคะแนวรับแนวต้านเนาะอยากให้ตีทั้งไส้ทั้งเนื้อเพราะว่ามันก็เป็นโซนที่เราเนี่ย สามารถเก็บสวิงได้ตอนที่มันวิ่งขึ้นไปนะคะณจุดที่มันวิ่งอยู่ดังนั้นนะคะตอนนี้ถ้าเป็นในส่วนของเรื่อง SL เนี่ย อันนี้คือแค่ว่าได้เห็นภาพนะ ในโซนของ SL เนี่ยณตรงนี้นะคะไอมองว่าการที่เรามี SL ที่คู่ควรเนี่ยค่อนข้างที่แบบสำคัญมากเพราะว่าถ้าเวลาเราออกไปแล้ว อันนี้สำหรับทุนพอร์ตใหญ่นะเพราะว่าระยะวิ่งมันค่อนข้างไกลนะคะณจุดนี้แป๊บนึงนะSL คู่ควรเขาก็จะอยู่กรอบกว้างมากๆนะคะในการวิ่ง เมื่อเรามองว่าขา buy ค่อนข้างได้เปรียบใช่ไหมมันก็จะเป็นโซนที่ถ้าสมมติว่าเรา sell ไว้เนี่ยถ้า เรา พอร์ตใหญ่นะคะเราก็สามารถแก้ไม้ในโซนได้นะคะแก้ไม้ในโซนได้แต่ถ้าสมมติว่าเรา พอร์ตไม่ใหญ่เนี่ยเราก็ต้องยอมแพ้เนาะเราต้องยอมแพ้เป็นโซนนะคะ ยอมแพ้เป็นไม้ไม่ใช่ยอมแพ้เป็นโซนนะคะยอมแพ้เป็นไม้ก็อยู่ที่ทุนของเราในการบริหารจัดการนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันนะคะพฤติกรรมปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขามี supply อยู่2โซนนะคะมี supply อยู่2โซนซึ่ง supply ตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีการใช้งานก่อนแต่การใช้งานของเขาเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้หลากหลายรูปแบบมากๆนะคะ อันนี้ตีเส้นเลยเพราะว่ามันเป็น แท่งหัวล้านนะคะไม่มีไส้ supply ก็จะมี2โซนนะคะตรงนี้เป็นโซน supply นะคะ supply ผิดนะคะ โซน supply นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุด supply นะคะ supply zone ทีนี้นะคะณจุดที่เขาสร้าง supply ไว้เนี่ยเขายังไม่ได้ใช้งานเลยสักโซนเดียวนะคะ เขาก็มีโอกาสไปชนนะคะแล้วเด้งก่อนสำหรับคนพอร์ตเล็กณจุดแรกที่ชนแล้วเด้งนะคะไอบอกเลยว่าตรงนี้เก็บได้ตรงนี้เก็บได้นะสำหรับคนพอร์ตเล็กนะคะพอร์ต100เหรียญอะไรอย่างเงี้ยเก็บได้นะคะแต่อย่าออก over lot นะเพราะว่าถ้าออก over lot เนี่ยบางทีตอนจิ้มแล้วกระชากถ้าเราแบบเราต้องเร็วหน่อยนะเราต้องเร็วหน่อยนะคะไม่งั้นคือโอกาสพลาดก็ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าทันก็ดีถ้าไม่ทันก็ถ้ามองว่าเราแบบไม่รวดเร็วหรือไม่ทันอย่างเงี้ยก็ไม่ควรเข้านะคะไม่ควรเข้าแต่จุดเนี้ยสองจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่ชนแล้วเด้งก่อนนะคะชนแล้วเด้งก่อนเพราะว่าเป็นโซนที่แบบ เกิด supply แล้วยังไม่ได้ใช้งานนะคะในครั้งแรกเนาะ ทีนี้นะคะในเมื่อหน้า buy เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบกว่าเรามาดูโซนที่เราจะ buy กันไปนะคะว่าตรงไหนที่เขา confirm ให้เรา buy แล้วเรารู้สึกว่ามันมีโซนแข็งแรงบ้างนะคะซึ่งเราจะยืนยันอะไรไปบ้างแน่นอนว่าตอนนี้ยืนยันก็คือเทรนอยู่แล้วนะคะเป็นหลักหนึ่งโซนนะคะเทรนเนี่ยไว้ในใจอยู่แล้วนะคะจาก time frame ใหญ่ ส่วนต่อไปก็คือเป็นในส่วนของ เอา Fibo มาตีก่อนนะจากเลขที่แบบเป็นค่าของ ความสัมพันธ์ที่แข็งแรงนะคะก็จะเป็น 61.8 นะคะ อันนี้คือโซนที่ตีเผื่อนะคะ 78.6 นะคะแล้วก็ เป็น 88.6 อันนี้คือตีเผื่อคือโอกาสสวิงนะคะโอกาสที่แบบอาจจะสวิงกิบไส้อะไรเงี้ยนะคะดังนั้นโซนแข็งเลยนะคะก็จะอยู่ที่ 61.8 นะคะด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดู ด้วยอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะตรงนี้นะคะเป็นกรอบของ demand supply ของ time frame ใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบของโซน demand นะคะอันนี้เดี๋ยวไอ้ขอใส่ก่อน นะคะอันนี้ก็จะเป็นกรอบของโซน demand นะคะซึ่งกรอบโซน demand เนี่ย บวกด้วย 61.8 นะคะแล้วก็วิ่งอยู่ในกรอบของ 78.6 นะคะไอ้ค่อยๆไปช้าๆนะ78.6 นะกรอบนี้นะคะก็ค่อนข้างเป็นโซนที่แข็งแรงมากเดี๋ยวเราไปดูใน time frame ที่ย่อยลงว่าแล้วไอ้ 61.8 ตรงเนี้ยมันมี demand ย่อยลงไปอีกไหมนะคะเป็น demand ใน demand ถ้าเป็น demand ใน demand ก็ยิ่งแข็งขึ้นไปอีกนะคะในการเข้าโซนอ่ะเราก็จะมองเห็นเลยว่าตรงนี้ก็มี demand อยู่นะคะ demand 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 อันนี้ไม่ได้เขียนไว้นะคะไม่เป็นไร ต่อไปก็จะเป็นโซนนี้นะคะที่มี demand อยู่นะคะดังนั้นในโซนตรงนี้นะคะมันจะเป็นโซนทั้งโซนเลยที่มีโอกาสได้ใช้งานนะคะแต่ถ้าเป็นโซนแข็งๆแน่นอนอยู่แล้วนะคะก็ตรงนี้นะคะ 61.8 อ่ะ ทีนี้ใครนะคะที่เป็นพอร์ตขนาดเล็ก ก็ต้องรอจุดแข็งอย่างเดียวเลยนะคะให้ในการเข้าออเดอร์นะคะส่วนที่เป็นโซนต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นโซนที่เราเนี่ยไม่สามารถกระจายได้นะคะเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นโซนที่มีโอกาสลากลงไปหาโซนที่แข็งแรงนะคะ ดังนั้นเนี่ยณจุดนี้นะคะก็ต้อง มีการ MM Port นะคะในการเตรียมแผนกันดีๆซึ่งอันนี้ก็พันกว่าจุดนะถือว่าเยอะนะคะเยอะนะไม่น้อยนะ นะทีนี้นะคะณโซนปัจจุบันตอนนี้นะคะไอมองว่าไอเตรียมแผนในการ buy อยู่เนี่ยก็คือเป็นโซนนี้ก่อนเลยโซนค่อนข้างใหญ่มากนะคะแต่ว่าเดี๋ยวไอตีไว้ก่อนนะตีไว้ก่อน ตึง กำไรนะคะ เบาๆก่อน กำไรนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราลากกันใหม่ ส่วนขาดทุนนะคะ 0900 จริงตัวนี้เป็นโซนที่ นะคะ ติดนะคะ อันนี้คือ SL คู่ควรนะคะ ทีนี้เรามาลาก TP กัน TP ถ้าวิ่งไปก็เอาแนวต้านนี้ก่อนแล้วกันเนาะ นะคะ ก็ค่อนข้างแบบ ไกลอยู่นะคะ แต่ว่าก็เป็นโซนที่คู่ควรในการวาง โอเคนะคะอันนี้เบื้องต้นเนาะก็1 ต่อ 1นะคะ1 ต่อ 1อันนี้ก็ต้องแบบวางแผนในโซนนี้กันดีๆนะคะ เวลาเราเข้าเนี่ยใครพอร์ตเล็กก็ต้องบริหารในเรื่องของหลอตแล้วก็ระยะทางดีๆนะคะ แต่ใครพอร์ตใหญ่ก็ ไม่ over lot ไม่ oversize ยังไงยังไงก็กระจายไม้ เราก็สามารถแบบได้เปรียบกว่าในการเข้าออเดอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในจุดแรกนะคะ ในการวางแผนการเข้าออเดอร์เนาะแล้วก็กระจายไม้เป็นโซนไปนะคะ กระจายไม้เป็นโซนนะคะ ซึ่งโอกาสในการที่จะแบบมาโซนต่างๆ เนี่ยก็อาจจะสวิงเก็บไส้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปต่อไปต่อไป อันนี้คือโซน buy เนาะโซน buy ขอวัด Fibo หน่อยนะคะ เพราะว่าเราย่อย time frame มาเนี่ยเขาก็จะมี อะไรที่เปลี่ยนไปไหมนะคะ เพราะว่ามันมีสวิงเนาะหลายสวิงเพิ่มขึ้นนะคะนี่61.8อยู่นี่นะคะ ถ้าเราดูวัดจากตรงนี้ ตรงนี้ก็อยู่ในกรอบโซน ถือว่าดีนะคะ ถือว่าดี โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนนะคะ ซึ่ง เขาก็จะวิ่งในการที่อาจจะแบบย่อไปหาโซนต่างๆนะคะ test แล้วก็ล่วงมาหาโซนด้านล่างเนาะ ล่วงมาหาโซนด้านล่างนะคะ แล้วก็อาจจะขึ้นไปใช้ supply นะคะ แล้วก็ test อยู่ในกรอบนิดนึงนะคะ แล้วก็ test นะคะ แล้วก็ยังอยู่ชิ่งอยู่ในกรอบแล้วก็ถึงจะค่อยดันนะคะ ทรงก็อาจจะค่อยๆวิ่งไปเพื่อสร้างพฤติกรรมผลักดันราคาไปในอาทิตย์ถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเตรียมแผนการเข้าออเดอร์เนาะในสำหรับการบริหารทุนได้นะคะ การบริหารทุนได้ ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของทุนที่ เดี๋ยวขอออกเดี๋ยวกลับก่อน นะคะ อันนี้ขอล็อกก่อนนะ เตรียมแผนนะคะ ต่อไปก็คือแล้วกราฟณตอนนี้นะคะ มีโอกาสในการลงก่อนเนาะลงก่อนขอย่อยไปใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ ลงก่อน ลงก่อนทีนี้เขาจะใช้โซนไหนนะคะ บ้างเนาะ อันนี้ก็ต้องดูแผนในการเข้า คือ ทำไมถึงลงก่อนเนาะจริงๆแล้วมันตรงเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขา ใช้ 61.8 จากโซนใหญ่นะคะโซนใหญ่ในการกาง Fibo นะ ก็จะเป็น feel นี้ ก็ 61.8 นะคะซึ่งเอาจริงคือความแข็งแรงน้อยมากนะคะเพราะว่า supply มันอยู่ด้านบน แล้วไม่เกิดการใช้ supply นะคะ แล้วลงก่อนด้วยการใช้แค่ 61.8 เนาะดังนั้นคือณจุดนี้นะคะก็บ่งบอกได้ว่าโอกาสจับ supply นี้ก็ยังคงใช้งานได้อยู่นะคะยังคงรอในการเข้าไปแล้วก็เขาเรียกว่าเล่นจุดเด้งได้อยู่นะคะเพราะว่ามันยังไม่เกิดการใช้งานเนาะ ทีนี้นะคะเรามาดูสังเกตตรงนี้มีการสร้าง high ที่ต่ำลงแล้วก็มีการสร้าง low ที่ต่ำลงนะคะเพื่อให้เราเนี่ย เห็นโซนที่ชัดเจนว่าวันนี้เขาจะ มีโอกาสผลักดันราคาลงนะคะมีโอกาสผลักดันราคาตกลงณจุดนี้นะคะอันนี้ก็เริ่มสร้างต่ำลงมาอีกนิดเห็นไหม สร้างต่ำลงมาอีกนิดคือพูดง่ายๆก็คือเหมือนแบบมีการ break of structure ลงมา นะคะแต่เป็นการเบรกที่แบบว่า ปริ่มมากเลยนะคะปริ่มมากนะคะปริ่มแบบ ต้องบอกว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะคะปริ่มแบบ เด้งขึ้นก่อนได้ไม่ได้ใช้โซนอะไรเยอะมากมาย นะคะ อันนี้ก็จะแบบเกือบ50เนาะของ ฟิโบนัชชีนะคะทีนี้นะคะเรามาดูกันว่าแล้วจังหวะย่อขึ้นไปเนี่ยเขาจะย่อไปตรงไหนนะคะ ด้วยการเกิด swing high แล้วก็เกิด swing low นะคะณจุดนี้ที่ชัดเจนแล้วนะคะเราก็สามารถเอาฟิโบนัชชีนะคะมากางได้เลย ตอนนี้ที่เขาใช้งานอยู่นะคะก็ใช้ 38.2 ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างดีเพราะว่ามีโซนแนวรับเปลี่ยนเป็นต้านนะคะ แล้วก็50ก็แบบเป็นจุดที่มี supply นะคะมี supply ของ time frame 1ชั่วโมงที่ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มองได้อยู่ว่ามีโอกาสชนนะคะ แต่ถ้าโซนที่ดีนะคะที่ดีกว่าก็คือจะเป็น 61.8 เพราะว่ามีไหล่ ข้างหนึ่งนะคะแล้วก็มี demand ด้วยมี supply ด้วยนะคะแล้วชน 61.8 ด้วยนะคะณจุดนี้นะคะด้วยการทำ low ใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะซึ่งไม่ต้องดูต่ำกว่านี้ละเพราะว่าการดูต่ำกว่านี้ก็น่าจะเท่าๆกับ1ชั่วโมงนี่แหละนะคะดังนั้นคือด้วยมีไหล่มี demand มี supply แล้วก็มีการทำ low ที่ต่ำลงเป็นนัยยะนะคะแล้วก็มีการ มีการทำ low ที่ต่ำลงเป็นนัยยะ แล้วก็มีการทำ high ที่ต่ำลงนะคะ ที่เราเห็นได้ชัดเนาะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เราเข้าออเดอร์ได้ 61.8 ซึ่งเป็นโซนที่ดีนะคะ 61.8 ถามว่าคนพอร์ตเล็กเข้าได้ไหม จริงๆแล้วไม่แนะนำเนาะแต่ถ้าคนพอร์ตใหญ่เนี่ยได้อยู่นะคะ เพราะว่าเรามีจุดที่เรายอมแพ้เนี่ยค่อนข้างไกลนะคะค่อนข้างไกลก็จะเป็นทรงแบบนี้ ทรงแบบนี้ แล้วก็ไปเก็บที่19อันนี้คือเป็น1970ก่อนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนอีกที1970นะคะก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะในการเก็บ sell ทีนี้นะคะมันมีการอันนี้คือไม่ออกเพิ่มนะไม่กระจายเพิ่มนะคะเพราะถ้าเขาหลุดจริงก็คือแบบเขาไม่ทำทรงแบบไอ้นี่ละนะคะน่ากลัว พอไม่กระจายเพิ่มเดี๋ยวเราไปออกดีข้างบนเลยนะคะแล้วก็ไปแพ้ข้างบนเอาแต่อันนี้นะคะ เพราะว่ามันทำทรงละดังนั้นณโซนนี้ก็ค่อนข้างเป็นโซนที่แข็งอยู่ในการเข้าออเดอร์นะคะ ถ้าระยะนี้แพ้กี่จุด 1,200 จุดนะคะก็ จุดหนึ่งของการเข้าออเดอร์ณตรงนี้นะคะถ้ามาถึงเนาะก็เป็นโซนหนึ่งที่ดีแต่ถ้าสมมติว่าเขาลงเลยเขาหลุดเลยนะหลุด low นี้มาเลย หลุด low นี้มาเลยนะคะแสดงว่าโซนนี้เราจะไม่มองในการเข้าแล้วจนกว่าจะเกิดให้เราเห็นโซนว่า ตรงนี้นะจนกว่าจะเกิดให้เห็นโซนว่ามีพฤติกรรมราคาที่มีโอกาสจะใช้นะคะอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเขาหลุดจริงๆก็คือโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบไม่ใช้งานแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูกราฟณปัจจุบันด้วยเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะคะแต่ถ้าตอนนี้เขาไหลขึ้นนะคะเขาไหลขึ้นแบบ เนี่ยมีการไหลขึ้นไปไหลขึ้นไปตรงนี้นะคะตรงนี้ก็มอง sell ได้นะคะมอง sell ได้ก็เป็น 61.8 เนาะ ขอดูโซนใหญ่นิดนึงนะคะว่ามันวิ่ง <coughs> ในการใช้โซน ตรงไหนได้อีกบ้างนะคะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซน supply แล้วก็เป็นโซนใหญ่นะคะของ 61.8 เหมือนกัน ดังนั้นนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะเตรียมแผนกันว่าคนที่ sell เนาะ เราจะเข้าออเดอร์แบบไหน 11.8 ตรงนี้ ตรงนี้1จุดตรงนี้1จุด ตีไว้ก่อนนะ นะคะ มีแต่สีเขียว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะดังนั้นตรงนี้เอาออก เพราะว่าใช้ไปแล้วนะคะใช้ไปแล้วไม่เข้าซ้ำแล้ว ใช้ไปแล้วไม่เข้าซ้ำแล้วนะคะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น 61.8 ของกรอบเล็ก นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 61.8 ของกรอบกลางนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น 61.8 ของกรอบใหญ่ นะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนของ 61.8 ของแต่ละกรอบนะคะมีโอกาสขึ้นไปใช้งานดังนั้น เมื่อเราเห็นแบบนี้เนาะเห็นไหมจุดหนึ่งที่เราจะวางแผนในการเข้าออเดอร์เมื่อกี้ เราก็จะมีโซนในการเตรียมคืออันนี้คือออเดอร์หนึ่ง แล้วก็ SL ด้านบน นะคะแล้วก็ ไป TP ด้านล่างเลยนะคะ เอาเป็น35พอ นะคะ TP ด้านล่างเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบวางแผนถ้าเข้าก็เข้ากระจาย 1 จุด 2 จุด 3 จุดนะคะแล้วก็บริหารหลอตไปนะคะแล้วก็ SL ไปนะคะประมาณ 1,200 จุด นะคะแล้วก็ TP ประมาณ 2,500 จุดนะคะ แล้วก็ลงมารับ buy ข้างล่างนะคะลงมารับ buy ข้างล่าง แต่ว่าตรงนี้นะคะในการ sell ก็ต้องมีจุดยอมเนาะแล้วก็ถ้ามันลงมาเคลียร์แล้วไม่ไปรับ sell ก็ต้องเคลียร์ sell ออก เคลียร์ sell ออก อันนี้ก็จะเป็นแผนคร่าวๆในการเทรดในวันนี้นะคะแล้วก็เตรียมแผนในโซนเพื่อที่จะรอเข้าในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะแล้วก็เตรียมจนยาวเลยนะคะถ้าโซนไหนที่ใช้แล้วนะคะมันจะถูกเคลียร์ออกนะคะแล้วก็โซนไหนที่แบบไม่ได้ใช้งานนะคะก็รอใช้อีกครั้งนะคะรอใช้แล้วก็ลงมาด้านล่างเนี่ยเราก็เตรียม buy ขึ้นไปแล้วไม้ buy ข้างล่างเราก็จะปล่อยนะคะปล่อยเพราะ pattern เขาเนี่ยเป็น pattern ใหญ่ที่บ่งบอกมีการที่จะสวิงราคาผลักดันขึ้นนะคะค่อนข้างสูงนะคะค่อนข้างสูงจาก pattern ที่บอกเราอยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น pattern ของกราฟปัจจุบันนะคะที่บอกเราอยู่ โอเคตรงนี้สวยนะติดแนวต้านแล้วก็มี demand แล้วก็ 61.8 นะคะอ่ะโอเคนะคะอันนี้ก็จะเป็นแผนคร่าวๆในการวางแผนการเทรดในวันนี้นะคะถ้าขึ้นถึงวันนี้นะคะก็ได้ sell แต่ถ้าขึ้นไม่ถึงก็ต้องเคลียร์ sell ออกนะคะต้องเคลียร์ sell ออกแล้วก็มีจุดยอมแพ้ไปตามแผนที่ชัดเจนแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยลงมาด้านล่างนะคะเราก็เตรียม buy ขึ้นไปที่ 61.8 ก่อนนะคะแล้วก็ 78.6 ตรงนี้ก็จะเป็น 78.6 เนาะ จริงๆนะโซน 78.6 เนี่ยเป็นโซนที่ดีเหมือนกันนะคะสองโซนนี้ 61.8 กับ 78.6 เพราะนี้คืออะไรคือไหล คือไหลนะคะดังนั้นก็การสวิงไส้ต่างๆนานาสามารถวิ่งเก็บได้ แล้วยิ่งเราดูใน time frame ใหญ่สิ่งที่เราจะเห็นชัดมากเลย สิ่งที่เราจะเห็นชัดมากๆก็คือนะคะมันมีไส้เนาะที่วิ่งอยู่นะคะ ของด้านบนเห็นไหม ตรงนี้นะคะมีไส้นะคะ แล้วก็โซนนี้ก็จะมีไส้ของ demand อยู่แล้วก็มีปิดราคาด้วยนะคะซึ่งอันนี้ก็ เขาต้องมาเคลียร์นะเขาต้องมาเคลียร์ดังนั้นคือณโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ค่อนข้างแข็งในการเข้าออเดอร์แล้วก็ปล่อยยาวนะคะ ก็จะเป็นโซน buy นะคะแล้วก็โซน sell พวกนี้ถ้ามันสวิงถึงนะได้เก็บนะแต่ถ้ามันลงมาเลยอันนี้ต้องเคลียร์ออกนะคะ sell ต้องเคลียร์ออกเนาะเพราะว่าการผลักดันราคาขึ้นของตามเทรนเนี่ยค่อนข้างแรงกว่านะคะค่อนข้างแรงกว่านั่นเองเนาะก็ตอนนี้นะคะใครแบบกำลังวางแผนในการเทรดเนาะ ประเมินพอร์ตเราด้วยแล้วก็ MM ตามพอร์ตที่เรามีขนาดพอร์ตเท่าไหร่นะคะในการวางแผนการเข้าออเดอร์เนาะก็ว่ากันไปตามระบบแล้วก็ว่ากันไปตามจุดเข้าออเดอร์แล้วก็ว่ากันไปตามจุดที่เราจะยอมแพ้นะคะเพราะทุกๆจุดนะคะสิ่งที่ดีที่สุดเลยคือเราต้องยอมแพ้เป็นนะคะยอมแพ้เป็นยอมแพ้ยังไงนะคะก็ หนึ่งเลยถ้าพอร์ตเล็กแน่นอนว่าต้องยอมแพ้ที่โซนแบบคู่ควรที่แบบต้องยอมได้เช่นสมมุติว่าเรา buy ที่ 61.8 เรามาดูสักนิดนึงว่าณจุดปลายของ 61.8 ตรงนี้มีตรงไหนให้เรามองเห็นว่ามันเป็นการ SL ที่คู่ควร ทุกคนจะเห็นตรงนี้ว่าตรงนี้มี demand 1โซน demand 1โซนนะคะดังนั้นนะคะวันนี้นะคะถ้าเรา buy ขึ้นไปเนี่ยด้วย demand พวกนี้เนาะ สำหรับการ buy นะ 60.8 ของพอร์ตเล็กนะก็ควรวาง SL ตรงนี้ ก็ควรวาง SL ตรงนี้ นะคะของโซนนี้นะคะสำหรับคนพอร์ตเล็กนะคะเพราะอะไรเราวัดดู มาชน SL กี่จุด500จุด600จุดนะคะถือว่าโอเคอยู่นะคะถ้าหลุดมาจริงก็ค่อยมารับ 61.8 นะคะแล้วก็ SL กันที่ปลายเหมือนเดิม นะคะ SL ที่ปลายเหมือนเดิม นะคะกี่จุดเห็นไหม ถ้าเราเล่นพอร์ตเล็กเราต้องบริหารอย่างนี้นะอย่าตามพอร์ตใหญ่นะคะพอร์ตใหญ่บางทีเราสามารถปล่อยให้เขาวิ่งได้แต่พอร์ตเล็กไม่สามารถปล่อยได้ถ้าไม่สามารถปล่อยได้เนี่ยก็ต้องยอมแพ้เป็นโซนๆนะคะแล้วก็ไปเข้าใหม่นะคะเข้าใหม่ แต่อย่าเขาเรียกว่าอย่าผกผันตามมันแล้วกันเนาะหัวใจจะได้แบบสามารถควบคุมได้นะคะ โซนนี้ก็ประมาณ500จุดเนาะ ส่วนโซนด้านล่างเนี่ยสมมติเราไปเข้าออเดอร์เนี่ยมันก็จะเป็นโซนนี้SL ก็ปลายไส้นะคะ SL ปลายไส้เผื่อไป100จุด อ่ะนะคะกี่จุดดูดิ ก็ประมาณ500จุดนะคะ500จุดเห็นไหมมันก็ต้องเป็น SL เป็นโซนนะคะซึ่งเดี๋ยวโซนเหล่านี้นะคะใครแบบอยู่ในห้องเนาะเดี๋ยวตอนบ่ายโมงนะคะเดี๋ยวเรามาซูมนะคะเพื่อแบบ อธิบายเพิ่มเติมกันอีกทีใน รายละเอียดต่างๆของกราฟกันนะคะสำหรับ ใครที่แบบเตรียมแผนเรียบร้อยนะคะวางแผนเรียบร้อยนะคะก็เข้าตามแผนนะคะแล้วก็ปล่อยให้กราฟเขาวิ่งไปนะคะไม่ต้องไปเสริมกำลังใจนะคะให้กับสิ่งที่เรากำลังเข้าออเดอร์เนาะเพราะเดี๋ยวอาจจะแบบไปลุ้นเหมือนลุ้นมวยอะไรเงี้ยเนาะมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าผกผันกับกราฟได้นะคะดังนั้นนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะเทรดแล้วก็โชคดีแล้วก็ทำกำไรในตลาดนี้ได้อย่างยั่งยืนนะคะสำหรับ การ เตรียมแผนวันนี้นะคะวันพุธเนาะวันพุธที่อะไร วันที่2นะคะก่อน Non-Farm นะคะวันพุธพฤหัสศุกร์นะก่อน Non-Farm นะคะ ก็เตรียมแผนคร่าวๆประมาณนี้ซึ่งไอเนี่ยที่อธิบายไปเนี่ยโซนที่มีโอกาสวิ่งเก็บแบบ ใน Non-Farm ได้เลยนะคะก็เดี๋ยวว่ากันไปเป็น one by one กันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีกับการเป็นเทรดเดอร์นะคะขอให้ทุกคนพอร์ตฟ้ากำไรเติบโตกันยาวๆนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ